ในคำว่าสุขเวทนาสุขขังเวทนังเป็นต้นนั้น พึงทราบ การแสดงซึ่งการรู้อีกอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ข้อว่าก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนา สุขขังเวทนังเวทยามีติปชานาติ อธิบายว่า ภิกษุนั้นเสวยอยู่ซึ่งสุขเวทนาย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยอยู่ซึ่งสุขเวทนา เพราะไม่มีทุกขเวทนา ในขณะแห่งสุขเวทนาด้วยเหตุนั้นในข้อนั้น เขาผู้นั้นย่อมทราบ ในสุขเวทนานี้ว่า เพราะบัดนี้ไม่มีทุกขเวทนา <coughs> ไม่มีทุกขเวทนาอันเคยมีมาก่อน และเพราะเบื้องหน้าแต่นี้ก็ไม่มีสุขเวทนานี้ ขึ้นชื่อว่าเวทนาจึงเป็นสิ่งไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าอัคคิเวสนะ ในสมัยใดบุคคลเสวยสุขเวทนาในสมัยนั้นเขาไม่เสวยทุกขเวทนา ไม่เสวยอทุกขมสุขเวทนา ในสมัยนั้นย่อมเสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้น อัคคิเวสนะ ในสมัยใดเสวยทุกขเวทนาไปยันใหญ่ เสวยอทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา สมัยนั้น ไม่เสวยสุขเวทนา ไม่เสวยทุกขเวทนา สมัยนั้น ย่อมเสวยอทุกขมสุขเวทนา เท่านั้น อัคคิเวสนะ แม้สุขเวทนาแลก็ไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว อาศัยการเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา แม้ทุกขเวทนา แล ปยัญใหญ่ อัคคิเวสนะ แม้อทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาแลก็ไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความดับไปเป็นธรรมดา อัคคิเวสนะ อริยสาวก ผู้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในสุขเวทนาบ้าง ย่อมเบื่อหน่ายในทุกขเวทนาบ้าง ย่อมเบื่อหน่ายในอทุกขมสุขเวทนาบ้าง เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมรู้ชัดว่าเราหลุดพ้นแล้ว เธอย่อมทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่พึงทำอันเราทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก